เตียงเนี่ย6 ฟุตนะครับ เตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะฮะ ตู้เสื้อผ้านี่3บานเนี่ยนะครับ แล้วก็หน้าต่าง1บาน2บาน แล้วก็เป็นหน้าต่างบานสไลด์นี่นะครับโอ้ใหญ่มากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ทำงานแข่งกับเวลาครับโอ้โห ยอมรับว่า เจ้าของทรัพย์ แล้วก็ทรัพย์หลายๆทรัพย์เนี่ยโอ้โหช่วงนี้ งานชุมครับยอมรับว่างานชุมมากเยอะมากครับทำคลิปไม่ทันครับ ผมให้ท่านผู้ชมนะครับมาชมบ้านลักษณะบ้านเป็นบ้านโมเดิร์นนะ เนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับ นี่ อายุบ้าน4 ปีครึ่งเองนะครับเนี่ยนะ สวยๆแล้วก็ด้านล่างเนี่ย เป็นใต้ถุนนะแล้วก็สามารถจอดรถได้นะครับส่วนด้านหน้าเป็นถนนเส้นหลักเลยเนี่ยนะครับเป็นถนน2เลน สามารถค้าขายได้นะครับเนื้อที่ทั้งหมด168 ตารางวา แล้วก็แนวเขตตั้งแต่เสาไฟนี่นะครับ แล้วก็ยาวไปเลยหน้าบ้านกว้าง50 เมตรนะครับ แล้วก็บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้หมายความว่าผมยืนหันหลังเข้าบ้านเนี่ยด้านหน้าเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่นะ ส่วนเส้นนี้ผมมาจากตัวอำเภอป่าซาง พิกัดอยู่ที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ เนี่ยนะบ้านสวยๆเป็นบ้านโมเดิร์น เนี่ยนะโอ้โหอย่างสวยเลยแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นปูนเปลือยเนี่ยนะครับ โอ้สวยสดงดงามเลยแล้วก็ในส่วนของ มีบ้านหลังที่2เนี่ยนะฮะ สามารถทำกิจการการค้าได้นะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ลงมาชมในส่วนของด้านล่างก่อน ความสูง3 เมตรนะครับ3 เมตร 10นะความสูงจากพื้นเนี่ยนะฮะ ขึ้นด้านบนเนี่ย3 เมตร 10สามารถจอดรถได้นะแล้วก็ คนที่สูงเนี่ย2 เมตร โอ้เดินลอดใต้ถุนสบายนะ2 เมตร สบายๆเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมวัดแล้ว จากพื้นขึ้นด้านบนเนี่ย3 เมตร 10นะครับ นี่นะมีการติดตั้งไฟซาลาเปาด้วยนะครับ เนี่ยนะ จอดรถได้สบายๆเลย แล้วก็ในส่วนของ แปลงที่ดินจากด้านหน้านะครับอ้อมมานี่เลยครับนี่นะที่มีแนวเขตเนี่ยนะครับ มานี่เลย ตรงฝั่งนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ แล้วก็แนวรั้วมานี่ แล้วก็ในส่วนของด้านอันนี้ผมอยู่ในส่วนของหลังบ้านนะ เนี่ยนะครับ ผมยืนอยู่ด้านหลังเนี่ยยอมรับว่าลมพัดเย็นมากๆนะ แล้วก็ด้านบนสังเกตดู ฝ้านะครับจะมีช่องระบายอากาศด้วยนะหมายความว่าคนที่อยู่ด้านในเนี่ยในเมื่อมีช่องระบายอากาศเนี่ยคนที่อยู่ด้านในก็สบายเลยฮะไม่ร้อนนะ แล้วก็มีการติดตั้งแอร์ไดกินนะครับอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะ ติดตั้งแอร์ไดกิน1เครื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวด้านนี้นะ แล้วก็ แนวเขตเนี่ยมานี่เลยครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนอกบ้านนะ เจ้าของมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายเพราะว่าต้องการจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่เพื่อที่จะอยู่ใกล้ลูกนะ ก็เลยมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายอันนี้เจ้าของเขาเลี้ยงไก่นะเนี่ยตรงนี้นะ เลี้ยงไม่เยอะครับมันเลี้ยงไว้นิดหน่อย เนี่ยนะ แล้วก็แนวเขต แต่ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วตรงนี้เป็นที่เก็บของแนวเขตมานี่เลยครับ แล้วก็รั้วไม้ไผ่ตรงนี้นะฮะอ้อมมานี่เลย อันนี้ผมพาท่านผู้ชมให้ชมแนวเขตก่อนนะ เพราะด้านนี้มันจะเป็นลำเหมืองเก่านะครับที่ผมสอบถามจากเจ้าของนะ ด้านนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ยมันจะเป็นลำเหมืองตรงนี้ แต่ช่วงนี้มันหน้าแล้งหลายๆที่มันก็จะไม่มีน้ำเนี่ยนะครับมันเป็นลำเหมืองเห็นไหม เนี่ยฝั่งนี้นะฮะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านแล้ว เนี่ยนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นบ้านหลังใหม่นะเนี่ยนะอายุบ้าน4 ปีครึ่ง แต่ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าด้านล่างมีห้องนอน1ห้องนะด้านล่างแต่ตอนนี้เป็นห้องซ้อมดนตรีแล้วเนี่ยนะ ลูกชายคุณป้าก็เล่นดนตรีก็จะมีเนี่ยซ้อมดนตรี เนี่ยตรงนี้ก็ เป็นที่โล่งๆเนี่ยนะอาจจะเป็นห้องโถงก็ได้นะไว้พักผ่อนหลังบ้านผมยืนอยู่ตรงนี้ยอมรับว่าอากาศเย็นนะ ลมมันมาจากตรงนี้นะผมว่า เนี่ยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังเนี่ยเดินขึ้นไปตรงนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวเนี่ยนะครับ ถามว่า ในบ้านมีอะไรบ้างมีการติดตั้งปั๊มน้ำแล้วก็ถังเก็บกักน้ำนะ นี่มิซู ปึ๊บ ตรงนั้นน่าจะเป็น เครื่องทำน้ำร้อน คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเรา เดินไปชมในส่วนของหน้าบ้านคลิปนี้อาจจะยาวนะ คลิปนี้อาจจะยาวแต่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมแน่นอนเพราะว่า คลิปถ้าเกิดเราทำละเอียดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไม่มีคำถามแล้วเราต้องมานั่งตอบคำถามเนี่ยผมว่าตอนนี้คลิปของผมมัน600กว่า เราทำคลิปละเอียดรับรองคือดูแล้วเข้าใจห้องแต่ละห้องกว้างเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของบ้านกัน นี่หน้าบ้านแจ้งแล้วนะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่นะติดกับถนนเลย แล้วก็ในส่วนของบ้านนะให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะบ้านเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับเห็นไหมโอ้หน้าต่างนี้รอบทิศทางเลย แล้วปูนเนี่ยจะเป็นปูนเปลือย นี่นะส่วนด้านหน้าเนี่ยเขาจะ เอาไม้ มาตีด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าสวยไม้นี่เป็นไม้สักนะผมดูเนี่ย เนื้อไม้เนี่ยจะเป็นไม้สักนะครับเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน ส่วนแนวเขตถนนมันอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้เจ้าของเขามาปลูกต้นไม้กล้วยไม้ไว้หน้าบ้านเนี่ยนะฮะ ก็เป็นจุดพรางสายตานะเวลา แขกไปใครมาก็จะมองไม่เห็นนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบ้านนี่ สวยๆ ถูกใจไหมครับ ถูกใจยกหูครับผม เบอร์โทรเบอร์เดิม 080-147-6634 นะครับ นี่นะอันนี้หน้าต่างบานใหญ่เลย โอเคพอเดินมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สระน้ำขนาดเล็กหน้าบ้านเนี้ยอย่างบางท่านก็เชื่อเกี่ยวกับพวกโชคลางเนี่ยนะฮะต้องมีสระน้ำหน้าบ้านเนาะอันนี้เจ้าของเขาปลูกบัวไว้นะด้านหน้าแล้วก็จะมีปลาหางนกยูงเนี่ยนะ นี่ตรงนี้นะ เห็นไหมแล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมแจ้งท่านผู้ชมเนี่ยตรงเนี้ย เป็นร้านค้าซึ่งคุณแม่เนี่ยขายเกี่ยวกับอาหารสัตว์เนาะเมื่อกี้ผมก็ได้คุยคุณแม่เนี่ยนะฮะ อันนี้บันไดเนี่ย3ขั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้ที่เป็นร้านค้าเนี่ยผมวัดดูแล้วความกว้างนะครับอยู่ที่ 7.5 เมตรเนี่ยนะ2ห้องเนี่ยนะฮะความกว้าง ส่วนความลึกจากตรงนี้นะครับไปชนกำแพงเนี่ยอยู่ที่6 เมตรนะ เนี่ยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการหาบ้านนะครับเอาไว้พักผ่อนด้วยแล้วก็เปิดร้านค้าด้วยเนี่ยผมถือว่าเหมาะนะเนื้อที่168ตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 3,890,000นะ นี่นะครับ เหมาะเลยด้านบนสังเกตดูด้านบนนี่จะเป็นฝ้าทีบาร์นะเป็นฝ้าแขวนนะครับ นี่นะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วนี่นะฮะ เนี่ยเหมาะเลยแล้วพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นขัดมันเนี่ยนะครับ คือเหมาะเลยสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเพื่อที่จะเป็นร้านค้าด้วยเนี่ย แนะนำเลยแล้วก็ในส่วนของบริเวณหน้าบ้านเนี่ยจอดรถได้สบายๆเลยเนี่ยนะสำหรับคุณลูกค้าที่มาซื้อของเนี่ยโอ้จอดเพราะว่าอย่างบางที่เนี่ย บ้านเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนบางทีลูกค้าก็จอดรถไม่ได้นะครับนี่นะเป็นถนน2เลนแล้วก็ฝั่งนี้ลูกชายคุณแม่เนี่ยเปิดร้านตัดผมเนี่ยนะก็ยังคงตัดอยู่นะตรงเนี้ย เนี่ยนะ ส่วนอุปกรณ์ร้านตัดผมเนี่ย เจ้าของก็ไม่ให้นะส่วนบ้าน ซึ่งมีเฟอร์นิเจอร์ด้านในนะครับเจ้าของเนี่ยผมได้พูดคุยแล้วเขาให้หมดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของแนวเขตก็มาถึงตรงนี้เลย ความกว้างผมแจ้งแล้วนะ50 เมตรนะแนวเขตก็มานี่เลยครับ ปึ๊บมาตรงนี้มันจะเป็นลำเหมืองเนี่ยนะฮะ เนี่ยไปหลังกอไผ่เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมเอาโดรนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นในส่วนของภาพมุมสูงจะชัดเจน เนี่ยนะอันนี้ก็ออกเป็นปูนเปลือยเนี่ยนะฮะเป็นร้านตัดผมเนี่ยนะ ปึ๊บนี่ อันนี้เขาเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวผม ให้ชมด้านในสักนิดนึง เปิด นี่ร้านตัดผม ลูกชายคุณป้าเล่นดนตรีด้วยเนาะเนี่ย ติดตั้งแอร์ด้านบนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบเนี่ยนะครับ โอ้โหยังสวยเลยเนี่ยนะแอร์ยังเย็นอยู่เลยลูกค้าเยอะอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมยืนคุยคุณแม่เนี่ยมีลูกค้ามาตัดผมตลอดเลยแต่พวกโต๊ะและพวกอุปกรณ์ช่างเนี่ย เขาไม่ให้นะ เนี่ยนะเขาเอาไปด้วยนะ นี่โอ้สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหา บ้านนะครับแล้วก็ทำเลค้าขายเนี่ยโหเรียนเชิญ เนี่ยนะ มีการติดตั้งแอร์นะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในบ้านกัน พิกัดผมแจ้งแล้วนะอยู่ที่ตำบลน้ำดิบอำเภอ ป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยวิ่งเข้าไปมีเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยนะฮะตรงนี้ก็เพื่อนบ้านหลังใหญ่เลย โอเคครับแล้วก็ ด้านหน้ามีร้านกาแฟสดด้วยนะมีไอติมกะทิสดด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของ ภายในบ้านกันเนี่ยนะ เดินมาจากร้านตัดผมนะครับ อันนี้บ้านใหม่อันนี้บ้านใหม่นะ อันนี้เป็นร้านค้านะครับ แล้วก็เลยไปเนี่ยเป็นร้านตัดผมทั้งหมด อยู่ในเนื้อที่168 ตารางวา ส่วนบ้านหลังนี้นะครับผมลองวัดดูแล้วนะ เนื้อที่ใช้สอยนะครับ อยู่ที่197 ตารางเมตร นี่นะ ปึ๊บสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจหนูเรียนเชิญเลย นี่นะครับ ด้านหน้าเราเดินมาเนี่ย ตรงนี้เป็นห้องโถงนะโล่งๆเลยเนี่ยนะครับ โอ้ยอมรับว่าสวยฮะสวยมากเลย เนี่ยนะอายุบ้าน4 ปีนะครับนี่นะ โอเคพอเดินเข้ามาปุ๊บ ขวามือด้านนี้ ขวามือตรงนี้เป็นห้องเล็กก็เป็นห้องพระเมื่อกี้นี้ผมสอบถามจากเจ้าของแล้ว ว่าเป็นห้องพระนะ ในส่วนของห้องพระ 1.7 คูณ 3.5 เมตรนะ เนี่ยนะครับกระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะ เนี่ยนะครับ60 คูณ 60แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง4 บานเนี่ยนะครับ นี่นะอันนี้เป็นห้องพระ ตู้คอน sumer อยู่ด้านนี้นะเป็นตู้ควบคุมไฟนะครับพอเดินออกมาจากห้องพระปุ๊บตรงนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ ในส่วนของห้องนอนห้องที่1เรามาชมกัน ปึ๊บ หน้าต่างทั้งหมด3บานนะครับ ห้องนอนห้องที่1 4.7 คูณ 3.9 เมตรนี่นะครับ ด้านบนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบ ติดตั้งไฟดาวไลท์ทั้งหมด4ดวงนะครับนี่นะ ไฟดาวไลท์4ดวง ส่วนความสูง สูงมากครับ3เมตรจากพื้นนะครับขึ้นด้านบนเนี่ย3เมตรนะครับนี่นะ สูงเนี่ยถือว่าสบายเลยคนอยู่ด้านในไม่ร้อนนะฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงเนี่ยนะฮะ ทีวี ผ้าม่าน แล้วก็ในส่วนของตู้เนี่ยนะครับผมสอบถามจากเจ้าของแล้วเขาให้เลยนะครับเจ้าของเขาไม่ขนนะเนี่ยนะฮะขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลย เนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ห้องรับแขกด้านบนจะเป็นฝ้าหลุมนะครับแล้วก็ติดตั้งไฟดาวไลท์ด้านข้างนะ เนี่ยนะโอ้โห ยังใหม่กิ๊กอยู่เลย4ปีกว่านะครับโอเค เรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่2นี่ห้องนอนห้องที่2ห้องนี้ใหญ่ครับนี่นะ ห้องนอนห้องที่2นี่มีการติดตั้งแอร์หน้าต่างนี่กว้างๆไปเลยแล้วก็เตียงเนี่ย6ฟุตนะครับเตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะฮะ ตู้เสื้อผ้านี่3บานเนี่ยนะครับแล้วก็หน้าต่าง1บาน2บานแล้วก็เป็นหน้าต่างบานสไลด์นี่นะครับโอ้ใหญ่มากครับอันนี้นะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมองไปก็จะเป็นในส่วนของ วิวหลังบ้านแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยปลูกลำไยนะเนี่ยด้านข้างนี่นะครับ แล้วก็แนวรั้วก็ไปตามนี้เลยนะเมื่อกี้นี้ที่ผมอยู่ด้านล่างเนี่ยที่ผมเดินไปจนถึงล้าวไก่ตรงนู้นนะครับนี่นะ เนี่ยเป็น หน้าต่าง บานสไลด์เนี่ยนะครับโอ้โห เป็นตัวสับเนี่ยนะ เนี่ยบานใหญ่มากนะเนี่ยนะ ถือว่าดีครับเวลาเราเปิดลมมันเข้าเนาะลมมันโฟเนี่ยนะครับโอ้ผมชอบมากเลยนะ เนี่ย ปึ๊บ นี่ โอ้นี้ เบสเหรอ เนี่ยนะดนตรีผมก็ไม่ค่อยรู้นะ เนี่ยนะครับ ห้องนอนห้องใหญ่ ในส่วนของขนาดห้อง 4.7 คูณ 4.3 เมตรนะครับนี่นะ โอ้สวยสดงดงาม อายุบ้าน4ปีครึ่งนะผมแจ้งแล้วนะครับนี่นะ ส่วนความสูง 3 เมตรนะจากพื้นขึ้นด้านบนเนี่ย3เมตรนะครับ นี่พอเดินออกมาตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนของบริเวณห้องโถงแล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็เป็นในส่วนของ ห้องรับประทานอาหารนะแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านนี้เนาะ ในส่วนของ ห้องครัวและห้องรับประทานอาหารนะครับ 2.9 คูณ 4.9 เมตรนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็ ก่อเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมา แล้วกระเบื้องเนี่ยเป็นกระเบื้องเกนิโต้นะครับนี่นะแล้วก็มีเตาอบแล้วก็ ตู้อบไมโครเวฟเนี่ยนะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ขวามือ โหยมีอ่างอาบน้ำด้วยครับ สุดยอดไหมครับขนาดห้อง 3.7 คูณ 2.7 เมตรเนี่ยนะ กระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้60 คูณ 60 นะครับเนี่ยนะแล้วก็มีชักโครกแล้วก็อ่างอาบน้ำเนี่ยครับ เนี่ยนะโอ้โห แล้วก็ชั้นตรงนี้นะฮะเอาไว้วาง พวกสบู่ยาสีฟันนะทำเป็นบล็อกด้วยนะ แล้วก็ติดตั้ง shower ครับ กระเบื้องจากพื้นนะครับถึงด้านบนนะปูสุดเลยนะแล้วก็ ฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ แล้วก็มีไฟดาวไลท์2ดวงนี่นะ2ดวง โอ้โหสุดยอดไหมครับนี่อ่างล้างหน้า คลาสสิกไหม ตรงเนี้ย ประตูตรงเนี้ยจะเป็นกระจกสีนะครับ เนี่ยนะแต่มีขายนะ ถ้าเป็นบ้านเก่าบ้านโบราณเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระจกสีอย่างเงี้ยมันจะคลาสสิกนะ เนี่ยนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดไหม แล้วก็ ตรงนี้เดินออกมาก็เป็นหลังบ้านเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะลมเย็นมากๆเลยแล้วก็ซิงค์ล้างจานเนี่ยนะอยู่ด้านนี้นะ เนี่ยตรงนี้ก็เจ้าของมีเอาเตาแก๊สมาตั้งตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นหลังบ้านแล้วครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดเราเดินเข้าเดินลงตรงนี้นะฮะ เดินลงตรงนี้ก็ เดินลงไปในส่วนของหลังบ้านเนี่ยนะหลังนี้นะ ปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของร้านค้าเนี่ยนะฮะที่ผมเดินไปถ่ายทำเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ เนี่ยดูปูน มันจะเป็นปูนลอฟเนี่ยนะครับ นี่ มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ สำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเจ้าของเขาขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยนะทั้งหมดเนี่ยนะฮะเนี่ยที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งพิกัดอยู่ที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผมเนื้อที่ทั้งหมด168ตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 3,890,000นะส่วนด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนะครับนี่นะ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับหน้าบ้านนี่นะ เดี๋ยวผม ไปหน้าบ้านแล้วก็ให้ท่านผู้ชมชมในส่วนของหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับอายุบ้าน4ปีครึ่งนี่นะ ปึ๊บเจ้าของมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายเพราะว่าต้องการจะย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับไปอยู่ใกล้โรงเรียนลูกนะ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นร้านค้านี่นะแล้วก็เป็นร้านตัดผม ให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับนี่นะ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปนะครับ